คุยกันต่อเลยค่ะพี่หนุ่ม
เอาละครับเสร็จแล้วเนี่ยครับคุณก็พักที่นี่สักหนึ่งคืน ในคุณถ้าคุณไม่ชอบแสงสีเสียงนะ
อือฮึ
คุณนอนที่สัตหีบเนี่ยจะดีเพราะพี่หนุ่มไปนอนมาแล้วเนี่ยมันก็เงียบสงบดีออกมาทานอาหารข้างนอกบ้างเนี่ยนี่ทานอาหารปุ๊บเนี่ยพี่หนุ่มก็มาที่เขาเรียกบ้านอำเภอ
อืม
ก็คือจะห่างจากสัตหีบเนี่ยประมาณสัก10กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
หาดอำเภอเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผู้คนจะแวะมาทานอาหารที่นี่กันเยอะมาก
หาดบ้านอำเภอเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
เขาเรียกหาดอำเภอเฉยๆฮะไม่มีบ้านนะฮะหาดอำเภอเนี่ยฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนมารับประทานอาหารในช่วงตอนเย็นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีน
อาๆๆค่ะ อือฮึ อืม
เพราะว่าชาวจีนเนี่ยเขาชอบอาหารทะเลของเมืองไทยมาก
ค่ะ
อันนี้คุณมาทานแล้วกลับมานอนที่เดิมก็คือสัตหีบ
อือฮึ
รุ่งขึ้นตอนเช้าปุ๊บคุณเดินทางเลย
ค่ะ
คุณมาแวะที่นี่เลยฮะเขาชีจันทร์
อืม
เขาชีจันทร์เป็นเขาหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ระเบิด หิน
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับทาง ได้มีการสร้างพระพุทธรูปเอาไว้แล้วบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย
อือฮึ
เพื่อ ถ้าระเบิดเขาเนี่ยตรงนี้จะเสียรูปของ เขาเรียกอะไรทิวทัศน์อันสวยงามทันทีเลยเขาก็เลยอนุรักษ์เอาไว้
อื มค่ะ ค่ะ
พอเลยตรงนี้ไปหน่อยจะเป็นสวนองุ่น
อือฮึ
สวนองุ่นในเนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่
ค่ะ
สวนองุ่นจะสวยตรงนี้
ตรงไหน
คือพอคุณขับรถขึ้นไปด้านบนพอคุณมองลงไปปุ๊บเนี่ยด้านหลังของสวนองุ่นหรือว่าไร่องุ่นเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากนิสลา
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้อรรถรสดีนะคุณต้องนั่งรถพ่วงของเขา
อือฮึ
เขาก็จะมีคนบรรยายความเป็นมาว่าองุ่นพันธุ์นี้เอาไปทำอะไรองุ่นพันธุ์นี้มาทำอะไรองุ่นพันธุ์นี้มากิน
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้คุณเข้าไปดูได้ว่าองุ่นพันธุ์นี้มันออกแล้วนะอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็จุดที่เขาจอดให้คุณถ่ายภาพ
อืม
อันนี้ก็จะสวยงามนะครับเสร็จคุณก็ออกมาก็ขับรถผ่านจาก
ค่ะ
ไร่องุ่นสวนองุ่นตรงนี้ก็ไปเขาชีจันทร์จากเขาชีจันทร์ปุ๊บเนี่ยก็มาวัดยานสังวราราม
อือฮึ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณจะต้องไปเพราะว่าตรงนี้จะมีอะไรทราบไหม
ค่ะ อือฮึ มีอะไร
วิหารเซียน
อาทำไมล่ะ
วิหารเซียนนี้น่าเข้าไปมาก
เออ
เป็นลักษณะของพิพิธภัณฑ์ที่ เล่าเรื่องราวความเป็นมาของจีนในสมัยโบราณ
อืม ค่ะ
มีทหารจีนทั้งหมดมีเทพของจีน
อืม
คุณเข้าไปเลยน่าทึ่งมากเพราะว่าใหญ่มาก
ค่ะ อือฮึ
คุณดูเสร็จแล้วเนี่ยคุณค่อยเข้าพัทยา
ค่ะ
ถ้าคุณนอนพัทยาหนึ่งคืน
อืม
แน่นอนว่าเกาะล้านต้องไป
อา
เกาะสากต้องไป
ค่ะ
เกาะไผ่ต้องไป
อืม
เพราะว่าพวกนี้นะคุณอาจจะไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่แต่ว่าฝรั่งหรือว่านักเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาชอบมาก
ค่ะ อืม
ไปที่นี่
ค่ะ
งั้นคุณต้องตั้งโปรแกรมในการเดินทางให้ดีเลยนะครับ
อือฮึค่ะ
เรื่องของพัทยา
อือฮึ
น้องนิสลาฮะเขาบอกว่าเรื่องราวต่างๆของพัทยาเนี่ยนะครับใครเป็นผู้เจอก่อน
นั่นน่ะสิ
ก็นี่ฮะทหาร GI
อืม
ถ้าเผื่อเราย้อนกลับไปในปี 2502 อันนี้พี่หนุ่มเกิด
ค่ะ
นะตอนนั้นเนี่ย
เหรอ
<laughs> เขาบอกว่าตอนทหาร GI มาตั้งฐานทัพอยู่ในบ้านเราเนี่ยเขาก็พยายามแสวงหาสถานที่เพื่อที่จะให้ทหารเขาเนี่ยมาพักตากอากาศ
อืม
เขามาเจอบางละมุงนี่แหละตอนนั้นยังไม่ใหญ่โตแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เป็นชายหาดที่สวยมาก
อืม
ก็มีการมาเช่าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็มากางเต็นท์กันบ้างก็นำทหารมาพักผ่อนที่นี่
อืม
พอ GI เขากลับไปปุ๊บเป็นไงฮะ
เป็นยังไงล่ะ
เอ้าเขาก็ไปพูดสิ
อ๋อ
ว่าโอ้โห มาที่บางละมุง มาที่พัทยาเนี่ยโอ้โหหาดทรายสวยน่ามาเที่ยวมากเลย
อือฮึ
มันก็เริ่มเกิดอะไรฮะ
เกิดอะไรขึ้น
โรงแรมสิ
อืมค่ะ
พอเริ่มเกิดโรงแรมปุ๊บฝรั่งมาเยอะเป็นไงฮะมันก็ขึ้นเป็นที่เขาเรียกว่ามันขึ้นเป็นดอกเห็ดนะ
เป็นยังไงอะ อืมๆๆ
มันก็เกิดมาเป็นเมืองใหญ่ทีนี้ท่านผู้ฟังเนี่ยที่อยู่แถวแถวภาคเหนือ
อืม
ท่านผู้ฟังที่อยู่แถวแถวภาคตะวันออก
ค่ะ
เฉียงเหนือ
อืม
ก็คือภาคอีสาน ไม่เคยเดินทางมาพัทยา
อืม
คุณลองเดินทางมาพัทยาสักครั้งหนึ่งคุณจะรู้ว่าพัทยาเนี่ยมันน่าทึ่ง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในน้องนิสลาอยู่ชลบุรีพี่หนุ่มอยู่กรุงเทพ
อา ค่ะ
เราเดินทางบ่อยครั้งเราเห็นเนี่ยเราอาจจะเฉยๆ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณอยู่ทางภาคเหนือถ้าคุณอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณไม่เคยเดินทางมาพัทยาเลยคุณลองเดินทางมาพัทยาสักครั้งหนึ่ง
อะฮะ
คุณจะเห็นว่าความแตกต่างของบ้านเมืองเนี่ย
เป็นยังไง
มันดูแล้วมันมีสีสันนะ
อื
คุณจะแวะอะไรเมืองจำลองไหม
ม ค่ะ
คุณจะไปดูสะพานข้ามแม่น้ำแควจากที่เราเห็นใหญ่ๆ
อืม
เขาจำลองมาให้ดูเล็กนิดเดียว
ค่ะ
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
อืม
วัดพระแก้วเนี่ยนะฮะ
อืม
เราเห็นว่าใหญ่เขาจำลองมาให้ดูนิดเดียว
อืม
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาก็จำลองมาให้เห็นไหมเข้าไปดูได้เห็นไหมในส่วนหนึ่งวันนี้เนี่ยที่นำเรื่องราวต่างๆตรงนี้มาบอกเนี่ยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมองผ่านไป
ค่ะ
วันนี้ฟังแล้วปุ๊บเนี่ยตั้งโปรแกรมไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งน้องนิสลา
อืม
แล้วท่านจะติดใจอย่างที่พี่หนุ่มบอกนี่แหละ
ค่ะนะคะการตั้งโปรแกรมแบบนี้พี่หนุ่มลองว่ามาเลย
ครับ นะครับก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณเดินทางจากกรุงเทพมหานครปุ๊บเนี่ยนะพี่หนุ่มอยากให้มานอนที่สัตหีบมากกว่า
อือฮึ
เพราะว่าสัตหีบอย่างที่บอกเนี่ยคุณสามารถที่จะท่องเที่ยวหนึ่งท่องเที่ยวแบบวิถี ธรรมชาติป่าชายเลนแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปน้องชลาฮะ เข้าไปในกองเรือยุทธการเนี่ยนะถ้าเผื่อคุณมาเป็นหมู่เป็นคณะถ้าติดต่อไปนะ ไปที่ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอย่างนี้ด้วยฮะน้องชลาฮะ
อะไรคะ
เป็นการที่จะไปสร้างความสะอาดให้กับน้ำทะเล
อ๋อ
นั่นคือเขาเรียกอะไรระเบิดอินทรีย์ฮะ
อืม
คือระเบิดอินทรีย์หมายถึงว่าพอปล่อยลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำบริเวณนั้นสะอาดนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่า ป่าชายเลนหรือว่าทะเลที่นี่เนี่ยเขาจะห้ามเรือประมงที่เข้ามาจับปลาเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ประมาณ3กิโลเมตรก็คือ 3,000 เมตรนั่นเอง
อือฮึ อือฮึ
งั้นชาวประมงไม่สามารถที่จะเข้ามาจับปลาได้ แต่ว่าน้ำที่มันเน่าเสียจากบริเวณด้านบกเนี่ยฮะเขาก็เลยทำปุ๋ยเป็นลักษณะเขาเรียกว่าระเบิดลูกระเบิดอินทรีย์ฮะ
อืม ค่ะ
คือทำให้น้ำตรงนั้นสะอาดนะ
อือฮึ
อันนี้ก็ดีนะจุดนี้นะพี่หนุ่มว่าถ้าเผื่อใครที่หมายว่าจะไปเที่ยวทำเขาเรียกอะไร CSR ใช่ไหม
อือฮึ
ตรงนี้น่าไปนะน้องชลาพี่หนุ่มว่านะเพราะว่าอย่างไปคุยกับทหารเรือเขาเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้เราไปปลูกป่าชายเลนแล้วก็ไปเอาปุ๋ยเขาเรียกระเบิดอินทรีย์เข้าไปทิ้งในทะเล
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันทำให้น้ำทะเลนั้นสะอาดขึ้นมาได้
อืม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ถ้าเผื่อคุณท่องเที่ยวธรรมชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย จะไหว้พระก็มี2ที่อย่างที่บอกคือเมื่อต้นรายการเราบอกแล้วว่าผ่านวัดสัตหีบ หลวงพ่ออีคุณก็เข้าไปได้
อืม
ไปสักการะบูชาแล้วก็ดูตึกบ้านเรือนเก่าๆแล้วก็มาที่หนองตะเคียนก็นมัสการเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เห็นไหมได้สองอย่างเที่ยววัฒนธรรมเที่ยววิถีชีวิตชุมชน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เที่ยวทะเล
อืม
ชมธรรมชาติ
ค่ะ
อยู่ถ่ายภาพ
อืม
เท่านี้ก็ชื่นอกชื่นใจของประเทศไทยช่วงหลงรักประเทศไทยที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
เอาละค่ะช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าเราไปหาของอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ
ได้